รายการสายธารสานใจ โดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจงประสบแด่ พี่น้องนะครับผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเริ่มวนและเหนื่อย นะครับ ความคล่องไม่มีละ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แฟนเพจคนกันเอง นะครับก็วันนี้มาทำหน้าที่ช่วงนี้4 โมงแล้วหลังละหมาดอัสซัรแล้วพี่น้อง นะครับตั้งแต่เช้ามาอากาศที่นี่ร้อนนะครับแต่ก็ อบอุ่นฮะพี่น้องนี่เราอยู่ที่สูงนี่ช่วงนี้อิหมัมบอกว่าเราอยู่สูงที่สุดเลยใช่ไหมท่านนายกใช่ไหมเราอยู่สูงที่สุด
400 เมตรจากน้ำทะเล
400 เมตรจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ 12,000 ฟิตนะครับสูงมากครับพี่น้องสูงมากอากาศดีข้างล่างร้อนกว่านี้ นะครับเรามาเพื่อมาเยี่ยมเยียนนะครับในฐานะเราเป็นเรือนร่างเดียวกันนะครับมาเยี่ยมเยียนในโครงการสายทานสายอาสานใจสายทานสายอะไรนะ สายธารสานใจนะครับสู่พี่น้องผู้ยากไร้แล้วมีโครงการสายธารสานใจอยู่หลายอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ยากไร้ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์นู้นนะฮะเราก็มีสายธารสานใจสู่มูอัลลัฟหญิงม่ายมูอัลลัฟ พี่น้องก็ได้เห็นแล้วนะครับเราไลฟ์สดกันไปก็มีหญิงม่ายประมาณนับร้อยๆคนบบแม่ประธานอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็เปิดพื้นที่ให้เราได้ใช้แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือสายธารสานใจนะครับสู่บ้านสุขใจเราก็จะไปคัดบ้านต่างๆที่เราไประดมนะครับประมาณ 20-30 หลังเนี่ยแล้วเราจะสร้างบ้านนะครับสัก3หลังอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าได้มากกว่านั้นก็ฮัมดุลิลละห์แต่3หลังก็คือจังหวัดละหลังนะครับอาจจะเพิ่มเป็น4หลังที่จังหวัดสงขลา5หลังที่จังหวัดสตูลในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ต้องอาศัยพี่น้องแหละครับอาศัยพี่น้องร่วมกันบริจาคเพราะพี่น้องก็ทราบดีนะครับผมเองก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรติดตัวเลยตอนนี้ก็อาศัยกับฝนเนี่ยไลฟ์สดแล้วก็เอามากินกันแล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยส่งกินเองอ้วนเลยผมก็อยู่สภาพนี้นะครับกินกันอยู่คนเดียวหลังก็ต้องไปดักกันละเหมือนอิหมัมนะกินมากก็เปล่าไม่รู้เห็นอ้วนนะฮะหรือลมเยอะ <laughs> พี่น้องครับ เราคุยเพื่อบรรยากาศนะวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านใครครับชื่ออะไรดี
รอเสครับ
ฮะ
รอเส
รอเซ รอเซกับภรรยาชื่ออะไร
มอ
เมาะแล้วลูกสาวชื่ออะไรลูก
อานิซา
ฮานิสามีลูก5 6 6 คน
ครับ
นะเห็นตัวเท่านี้ไม่ใช่เด็กนะครับ เห็นตัวนั้นมีลูก6คนลูกก็ไปเรียนปอเนาะบ้างอะไรบ้างโตแล้วก็ไปทำงานนะครับผมก็เช็คประวัติมาว่าบุคคลคนนี้บังรอเซเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็งนะครับหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ก็ได้เลี้ยงลูกมาจนโตนี่แหละนะครับแต่ก็ยังเป็นคนที่ ล่าสุดไม่นานมานี้เขามีไฟไหม้เหรอ
ไฟไหม้เนี่ย
ไปทำอะไร เล่น
วันนั้นทำไมที่ได้ไหม Tak apa, banyak nak you.
Nak royak tak boleh, tak tahu tak kena gapo.
Oh, เจ้าของ
Oh,
เจ้าของไม่อยู่ไฟช็อตว่าไงไม่รู้
ขอไฟช็อตนะ
Matang kayak ingat demo itu.
ก็เป็นการทดสอบพี่น้องเป็นการทดสอบนะครับคณะทำงานของเราทีมงานนะครับที่เคยร่วมงานกันมาก็พยายามเสาะหานะครับไกลมากนะครับพี่น้องที่ผมจะบอกให้มาเนี่ยไกลมากเลยใช่ไหมถ้าจากนี่ไปในเมืองนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงคือลงเขาขึ้นมาก็ชั่วโมงกว่านะฮะมันขึ้นมาสุดแต่เดี๋ยวขากลับลง นะครับก็เหมือนขึ้นมาครับพี่น้องเขาบอกขึ้นลงหมากเนี่ย20 บาทพอเราขึ้นเขาให้10 บาทถามทำไมเขาบอกไม่ได้จ้างลงนี่เหมือนกันแหละเขาไม่ได้จ้างเราลงต้องลงเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาเชิญชวนพี่น้องมีธนาคารไหมมีสมุด
Ada บัตรธนาคารสมุด buku ธนาคาร Ambil lah.
ไปเอามาดูสิ
Baru banyak orang
นะครับเราก็คงเป็นสะพานบุญพี่น้องผมก็คงพูดไม่มากนะครับไม่มากเหมือนกับที่ผ่านๆมาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเด็กมีอะไรมีเด็กพิการมีอะไรพอที่เราจะได้พูดคุยกันเยอะหน่อยนะครับแต่ครอบครัวนี้นะครับก็ไม่ได้มีเด็กพิการแต่ว่าก็เป็นครอบครัวที่ต้องถือว่าในหมู่บ้านนี้ก็อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างยากจนนั่นแหละและอย่างหนึ่งเป็นช่วงที่ผมแห้งแล้วอ่ะผมเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ธนาคารก็เหมือนเดิมเลยครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กับธนาคารออมสินนางสาวเมาะเงาะตาลี ใช่ไหมฮะทำไมยังเป็นนางสาวยังไม่ได้แต่งงานเหรอ ฮะ
Ada leh.
แต่งแล้วยัง
แต่งแบบบ้านๆไม่ได้แต่งไม่ได้จด
อ๋อไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ใช่จดทะเบียน
ทะเบียน
อ๋อเผื่อว่าสมบัติเยอะๆจะได้ไม่ต้องโดนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเงินเยอะไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
นี่50,000 กว่าบาท
Tuak mendeh gitu. Kasih mendeh
ฮะเขาว่า
ทำนา
ฮะ
บอกว่าแต่ก่อนทำนาค่ะ
Buat mendeh demo selalu.
ทำนาคนอื่น
ทำงานคนอื่นนี่เห็นตัวเลขผมว่าลูกเล่นเดิมเลยครับก็ไอ้500ก็บอก50,000เพราะว่ามันมีจุด00พี่น้องครับผมสังเกตเลยนะครับว่าวันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน10 รายเข้าไปละ10 กว่ารายเข้าไปละยังไม่เคยเห็นมีสมุดบัญชีไหนเลย ที่มีเงินหลักพัน ไม่ใช่เอาหลักหมื่นนะหลักพันไม่มีเลย อันนี้เลขสวยกว่าเพื่อนเลย567 567 บาท พี่น้องอย่าเพิ่งไปคิดซื้อหวยนะแค่คิดก็บาปแล้วนะครับพี่น้องเรามุสลิมเล่นหวยไม่ได้เดี๋ยวบอกโอ้ยอาจารย์ไพศาลพูดเดี๋ยวเอาไม่ใช่ผมไม่ใช่อาจารย์คงนะ ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องผมต้องการให้เราเป็นแค่สะพานบุญเวลาพี่น้องบริจาค นะครับโครงการของเราไม่ต้องการให้พี่น้องบริจาคผ่านผมหรือผ่านเพจแล้วก็ผมเอามาแจกไม่ใช่ นะครับไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเราจะฟิตนะกันจะถามกันอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องบริจาคได้ตรงเลยที่บัญชีของคนที่ผมมานำเสนอถ้าพี่น้องเห็นว่าครอบครัวนี้นะครับเห็นว่าครอบครัวนี้น่าจะได้รับการช่วยเหลือพี่น้องเริ่มเลยนะครับพี่น้องชาวบ้าน วันที่ผมทำเนี่ยเป็นวันดูเดือน นะครับท่าน จุฬาราชมนตรีประกาศดูเดือนวันนี้นะครับถ้าเห็นเดือนวันนี้นี่ ผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่ารายการที่มาออกนี่เป็นเทปผ่านมาแล้วเพราะนั้นรายการที่ออกตอนนี้อยู่ในช่วงของเดือนชะบานรอมฎอน2เดือนนี้พี่น้องละหมาดให้เยอะดูอาให้เยอะนะครับชะบานก็ฝึกถือศีลอดแต่ที่สำคัญซอดากอฮ์พี่น้อง นะครับซอดากอฮ์ นะผมยังไม่ได้ประเมินหรอกนะครับว่าครอบครัวนี้รับสกาดได้หรือไม่แต่ตามสถานะที่ผมเห็นนะครับ คณะทำงานได้ประเมินแล้วครอบครัวที่ถูกประเมินนั้นเป็นครอบครัวที่ควรที่จะได้รับการเหลียวแลช่วยเหลือจากพวกเราก็คือแฟนเพจนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องของเรือนร่างเดียวกันนะครับอันนี้เป็นความจำเป็นพี่น้องนะเพราะถ้าเราไม่ช่วยเหลือพี่น้องเรานะครับผมอยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้วันหนึ่งถ้าเราตายไป นะครับเราจะให้มาริกัตมาถามว่า นะครับใครเป็นพี่น้องของเราเราก็จะบอกว่าพี่น้องมุสลิมเป็นพี่น้องของฉัน เราจะถามต่อว่าในขณะที่พี่น้องของเรากำลังลำบากเหลือเกินแต่เรากำลังสุขสบายเนี่ยเราทำอะไรอยู่ นี่คือคำถามที่เราจะได้รับทุกคน นะครับที่เราจะได้รับทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะตอบคำถามนี้ได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องของเรามากน้อยก็ว่ากันไป นะครับ ชื่ออะไรนะเมาะใช่ไหม เมาะนะวันนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมอบเงินให้ ส่วนหนึ่งและจากนี้เขาจะเอาเลขบัญชีนี้ไปเปิดบัญชีไป ออกในรายการแล้วเดี๋ยวมีให้ขอเบอร์โทรศัพท์ประสานกันไว้นะครับและวันไหนที่เขาออกรายการนะครับเขาก็โทรมาบอกพอหลังจากออกรายการท่านนายกช่วยดูด้วยสักอาทิตย์หนึ่งก็ลองไปอัพบุ๊กดูว่ามีเงินเพิ่มเท่าไหร่เงินทั้งหมดที่ได้มาก็จะเป็นของเรา นะครับเป็นของเราเลยนะฮะที่ผ่านๆมาเขาก็ได้กัน 30,000 40,000 ก็แล้วแต่ริสกีนะครับนะอย่างนั้นนะเข้าใจนะ มีอะไรจะคุยกับพี่น้องไหม รู้จัก ยีล้อไหมรู้จักยีล้อไหม ยีล้อบันดอนรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เห็นก็บอกเขารู้จักเรา
นะ
ยีล้อบันดอนคุยกับเขาหน่อย ให้สลามยีล้อหน่อย
Kita le cek molek orang dulu kita.
พูดเลยพูดเลยถือแล้วพูดเลยถือแล้วคุย
Cek nak
ว่าเราเป็นใครชื่อ อะไร
Okey, tak apa. Okey, tak apa.
ไม่ถือไว้ถือไว้
Okey, saya mudah. Okey.
Tak apa.
ถือแล้วก็พูดว่าเราเป็นใครเชิญชวนเขา
Misalnya dah.
Tak kena kecek gapo?
อาจา
Cek nak ya.
รย์นั้นอยู่ในกันไหน อะไรก็ได้
Eh?
Ya, terima kasih depa gitu.
Oh.
Kencang.
Lepas tu orang nak mari semua ni mau terima kasih belaka ni, ada gapo tak ada gapo pun nak wi gapo pun terima kasih belaka. Lepas tu kalau ada gapo salah silap dalam rumah ni mau minta maaf belaka lah tu. Tak ada mari, tak ada nak kecek lah.
ไปไป ไปนะ ไปไปนิดหนึ่ง
สรุป
ก็ครับผมตามที่ ประเทศเรานะครับ เขาก็ปลาบปลื้มดีใจที่ได้เห็นพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่จะได้มาช่วยเหลือครอบครัวเขาเขามีความยากลำบาก เขาอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารซึ่งห่างไกลจากตลาด การที่จะไปซื้อของบางครั้งก็ลำบากนะครับ บางครั้งมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ 2-3 คนไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ แกก็ไม่มีอะไรที่จะให้มีแต่ความ บอกว่าขอขอบคุณที่มาเยี่ยมที่มาช่วยเหลือครอบครัวของท่านครับแค่นี้ครับ
ฮัมดุลิลละ
ครับ
พี่น้องครับตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลังจากน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ย สำคัญที่สุดเรื่องโควิด -19 ก็ทำให้การทำมาหากินลำบาก นะครับลำบากไปทั่วแหละครับเพราะฉะนั้นคนที่ลำบากอยู่แล้วก็จะลำบากมากขึ้นนะครับคนที่ยังพอมีของเก่าก็พอจะเอาตัวรอดได้บ้างนะมันก็คงเป็นลักษณะนี้อีกนะพี่น้องก็ช่วยๆกันเข้ามานะครับสนับสนุนกันเข้ามานะครับเอาใบยีน่านี่เลยนะอันนี้ไม่ใช่เงินของผมไม่ใช่เงินใครนะเราก็รับบริจาคจากพี่น้องในกรุงเทพแล้วก็เอามาเจือจุนกันคนละนิดคนละหน่อยแต่หลังจากนี้ขอดูอาละหมาดได้ละหมาดประจำไหม
Yang mana?
เพราะฉะนั้นพอได้รับเงินก็ขอดูอาชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับเราอยากได้ริสกีก็ขอต่ออัลเลาะห์แล้วอัลเลาะห์ก็จะบอกผ่านมาเหมือนกับที่อัลเลาะห์ผ่านมาทางเรานะ แล้วก็อย่าลืมนะครับประเพณีกระฝนนะฮะกระฝนมากับผมตลอดเลยกระฝนอิพลัมนะฮะกระฝนอิพลัม <laughs> กระฝนบอกว่าป้าป้าไปไหนขอหนูไปด้วยนะคนจะได้จำหน้าได้ <laughs> อ่ะเอากระฝนฝนมอบอ่ะสมุดล่ะ ถ่ายยัง คืนไปเอาเงินนี้ไปเข้าบัญชีเอาเงินนี้ไปเข้าบัญชี เอาเงินไปเข้าบัญชีนะมีไหมเงินมีไหมข้างในอ่ะ
ไม่มี
Cuba tengok tadi.
ลองดูที่มีเปล่า
Bila kita tengok.
เดี๋ยวเขาจะ
Bila lalu duit yang mau ingat no, 20,000 apa tak?
เดี๋ยวพอกลับบอกเงินไม่มีไม่ได้
Ah, buat waktu baik.
Kayak lain tak ada.
Ha, tu. Bila satu. Tiga so. Dua.
Dua, tiga,
โหนับเลยนะ
empat, lima, enam, tujuh,
โอเคแล้วแหละไม่เป็นไรเอาไม่ต้องไปนับแล้วไม่ต้องไปนับแล้ว
ฮะ
เก็บไว้
Okey, tahu.
พอแล้ว
เอาไปเข้าบัญชีอย่าใช้หมดได้เงินอันนี้จะทำอะไรก่อน
Ah, boleh Pak nak beli gapo ni? Nak buat gapo ni?
Kau tak ada kira apa lagi ni tak ada.
Oh, tak ada kata ประชุมกับภรรยาก่อนว่า
อ๋อมีประชุมแล้วตอนประชุมใครเป็นประธานที่ประชุม
เงินทุกบาททุกสตางค์ ภรรยาเป็นประธานไหม
Maya เป็นประธาน
แล้วต้องเป็นลักษณะนี้ เพราะว่า แกทุกอย่างนะตอนไฟไหม้ผมสังเกตดูแฟนมีบัตรที่ว่าทำยังไงให้ได้
เขาเรียกว่าผบ.ทบ.
พอ
ผู้บัญชาการที่บ้าน เราช้างเท้าหน้าแต่เขาเป็นควานช้าง ทำดีแล้วครับพี่น้องก็คงประมาณนี้นะพี่น้องสังเกตได้เวลาเรามานั่งคุยแล้วก็พยายามสร้างบรรยากาศให้มันคึกครื้นนิดนึงนะครับไม่ให้มันเศร้าโศกอะไรนะครับไม่ใช่ไปซ้ำเติมความรู้สึกให้มันเศร้าโศกอะไรนะครับก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับวันนี้ทีมงานของเราก็ไม่ใช่เหน็ดเหนื่อยเพราะมานะครับเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าเราเดินทาง แต่ว่าเราก็ หายเหน็ดเหนื่อยครับเวลามาเจอท่านอิหม่ามท่านนายกเจอพี่น้องให้การต้อนรับนะครับให้การต้อนรับนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องนะครับผมเองไม่ค่อยได้มีโอกาสอยู่ในกรุงเทพก็รู้สึกว่าตัวเองใหญ่โตนะครับมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้พอมาตรงนี้เนี่ยมันบ่งชี้ให้เห็นถึงความเป็นพี่น้องมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ต้องมานั่งแสดงอะไรมากมายนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับฝากช่วยกันพิจารณาแล้วก็ขอให้พี่น้องถ้ามีกำลังก็ช่วยกันทุกรายที่ผมมานำเสนอมากน้อยพี่น้องกะจะทำสัก10,000พอเยอะรายพี่น้องก็ลดบ้านนั้นนิดบ้านนี้หน่อยแต่พอช่วยกันหลายๆคนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ถือว่านี่เป็นงานของผมแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราในฐานะเราเป็นพี่น้องกันวันนี้ขอจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกบัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์